สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP สำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ blackpink กับ วาย จี Entertainment นั่นเองนะครับที่ในตอนนี้เนี่ยสื่อเกาหลีใต้ได้มีการรายงานออกมาพูดถึงยอดนะครับรายได้ของ วาย จี หลังจากที่ blackpink เนี่ยไม่ได้ comeback ไม่ได้มีผลงานของวงออกมาเลย แล้วก็ยังคงไม่มีความชัดเจนกับ blackpink ด้วยว่าจะมีผลงานใหม่ปล่อยออกมาตอนไหน โดยทางสื่อเกาหลีใต้เนี่ยได้มีการเขียนข้อความข่าวเอาไว้เลยนะครับ บอกว่าฉันได้รับเพียงแค่ สามร้อย ล้านวอนเท่านั้น วาย จี Entertainment สร้างความตกใจครั้งใหญ่ให้กับความว่างเปล่านี้ของ blackpink กำไรจาก วาย จี ดำเนินการไตรมาสที่สองคาดว่าจะอยู่ที่ สามร้อย ล้านวอน แผนกิจกรรมกลุ่มของ blackpink ยังคงไม่ชัดเจน babymonster ควรได้ขึ้นเป็นผู้นำ และเขาก็ยังบอกว่า วาย จี Entertainment เนี่ยถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งค่ายยักษ์ใหญ่นะครับของวงการ K-pop แต่ในตอนนี้กำลังเผชิญกับปัญหาเรื่องของรายได้ หรือว่าทรัพย์สินทางปัญญาของ blackpink นั่นเองที่แบบยังไม่มีการเคลื่อนไหวทั้งๆที่วงเนี่ยสัญญาก็ยังคงอยู่นะครับ member สี่คนต่อสัญญาแบบวงไว้ แต่แบบเดี่ยวนั้นไม่ได้ต่อแล้วแล้วก็แยกย้ายกันไปเปิดค่ายเป็นของตัวเองเขาได้มีการวิเคราะห์เอาว่ายอดขายรวมของ วาย จี นั้นไตรมาสที่สองของปีนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเจ็ด พันล้านวอน ลดลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าคิดเป็นจริงๆก็ สามสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว และดำเนินการกำไรช่วงเวลาเดียวกันจะอยู่ที่ สามร้อย ล้านวอน ลดลงไปมากถึง เก้าสิบแปดจุดเก้า ล้านวอนกันเลยทีเดียว และก็ยังบอกว่ารายได้หลักต่างๆในตอนนี้นะครับในไตรมาสที่สองนี้จะเป็นยอดขายอัลบั้มของ babymonster และคอนเสิร์ตของ treasure เป็นส่วนใหญ่ แต่สิ่งที่หายไปเนี่ยหายไปพร้อมๆกับความว่างเปล่าของ blackpink ที่ทางค่ายเนี่ยไม่ได้ปล่อยผลงาน ไม่มีแผน ไม่มี plan อะไรเลยเกี่ยวกับการ comeback ของ blackpink และยังคงอยู่ในช่วงที่บอกแค่ว่ากำลังอยู่ในช่วงพูดคุยดำเนินการเท่านั้น งานเดี่ยวไม่มีแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่า member แต่ละคนไม่ได้อยู่ในค่ายนะครับ งานวง member ก็ยังคงลุยงานเดี่ยวกันต่อไป ทางค่ายเองก็ยังไม่ได้พูดถึงว่าจะมีการ comeback ผลงานเพลงใหม่หรืออะไรเกี่ยวกับ blackpink เลยทำให้ยังไม่มีใครรู้ได้ว่า blackpink จะกลับมาตอนไหน และสถานการณ์ของค่ายจะดีขึ้นหรือเปล่าถ้าหาก blackpink กลับมาหรือแฟนคลับเนี่ยจะไป support งานเดี่ยวของ member แทนกันแล้ว ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยอึ้งแล้วก็ตกใจเลยนะครับว่ายอดหายไปเยอะขนาดนี้ทางค่ายจะยังไงต่อศิลปินที่ active อยู่ในตอนนี้ค่ายก็แบบว่ากำลังเริ่มทำการโปรโมทแบบใหม่ที่แตกต่างไปจากเดิม ให้ออกงานมากขึ้น ให้ออกรายการให้ทำอะไรมากขึ้น แต่ก็อยากให้ทางค่ายเนี่ยปรับปรุงทุกอย่าง แล้วก็ทำการตลาดเนี่ยให้เข้ากับยุคปัจจุบันได้แล้ว เพราะการโปรโมทแค่ปีละครั้งของแต่ละวงเนี่ยมันคงไม่ดีแล้วมั้งในยุคนี้ที่ศิลปินเนี่ยเปิดตัวกันอย่างมากมายและผลงานแต่ละศิลปินแต่ละค่ายแต่ละวงเนี่ยก็ดีๆทั้งนั้น การแข่งขันสูงขึ้น ดังนั้นเนี่ยก็ต้องปรับตัวเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปได้ดีขึ้นกว่าเดิม ตอนนี้หลายๆคนก็บอกว่าหวังพึ่งวงอื่นๆที่อยู่ในค่ายตอนนี้อย่าง Treasure แล้วก็ babymonster ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาและกลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับ อันยอง